สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็นสบายสบาย <laughs> บรรยากาศยามเย็นสบายสบายเนาะเห็นว่าทีมงานบรรยากาศยามเย็นสบายสบายเนาะ <laughs> ไปผู้ใดมาละบัดนี้
ผู้ใดอ่ะ
ตาเอ
ผู้ใดอ่ะ
ว้าวน้องขิมสวัสดีครับอีหล่าน้องขิมเอาน้องขิมก็เปลี่ยนไปลูก
มันคิมว่าค่ะ
เอาน้องขิมคือผมยาวบัดเนี่ย
ไม่ต้องกินละหมูยงหมูยอนี่
น้องมิวน้องมิวใช่ไหมอีหล่าอายุเท่าไหร่เลยลูก
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ลองเพลงเป็นบ่เนี่ย แต่เดินหนูยังเดินเพี้ยนเลยใช่ไหม <laughs> สวัสดีแม่ฝน สวัสดี
เข็ม
แม่ฝนเป็นยังคือเอาฝนมาเนาะแม่ฝน สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะ
แอดลูกชายมาเนี่ย
ลูกชาย
ป๊าดได้หยังมาฝากวะเนี่ย
ค่ะลูกชาย
บ่หยอกว่านัวซื้อเอามาฝากดีบ่เนี่ย
หมูยออุบลค่ะ
บ่ได้คิดว่าลูกดอกคิดว่าเนี่ยไปก่อนคลิปนี้ฝากไว้สมีพี่น้องคลิปหน้าจังก่อนไหม <laughs>
เลยบ่ <laughs> ทำ
ไหนเมื่อบ้านจังไหน
ก็ สบายค่ะ
ผ่านบ่เนี่ยสอบผ่านบ่เนี่ย
ได้ ฮะ
สอบผ่านบ่
ไม่ มันแบบว่ายังไงอ่ะมันไม่เขายังไม่ได้แจ้งหนูไปสอบยังไม่ได้รู้ผล
ไม่อะไร
ต้องรออีกทีค่ะแล้วหนูก็มั่นใจอยู่ว่าหนูทำได้
เมื่อบ้านนี่เมื่อหาผู้สาวติหรือจังไหนหรือว่าจังไหน
<laughs> ผู้สาวไทย ไม่ม
<laughs> ผู้ใดมาส่งเนี่ย
ี พ่อค่ะแต่ว่าพ่อไปไสบุ
โอ้พ่อที่ว่าตามไปวังยาน่ะไปออนทั่ววังยาน่ะ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหนูก็บ่รู้แหล้วบ่แล้วไปจั่งซั้น
คอยนะจะถ้ามอบมีลงมีโลให้เนี่ยคอยสิมอบให้ พ่อแห่งชาติเลย ป๊าด
ทำทุกอย่าง
เอิ้นแม่ฝนมานี่ดู
ทำทุกอย่างมา
แม่ฝนออกมานี่แน่ห่วยมาพี่มายืนพี่นัว มาเบานัวถือไปนะลูกป๊าดพ่อเบาหยอกซื่อๆกะเอามาจากอันนี่นะ
แม่ซื้อค่ะ
ผมเบาหยอกซื่อๆซื้อมาจากบาทนะโอ้ย เครื่องมาหน่อยคนตั้ง50คนบ่ฟังนะหันมาหน่อยป๊าดแม่
โอ้ย
ตั้งใจจะเอามาหลายรอบแล้ว
ฝน พี่น้อง
อันซุเทื่อก็มาฟ้าวนะคะเลยบ่ได้ไปหามาให้
ใครดอกเราเอาแดดมา
ได้แต่ขนม
จากโลนี่มาจากบ้านเนี่ย
ฝนตกมาสุดทาง
มาจากโล
300กว่า
300 300ค่ะ
อี ไปกลับ600อันนี้เมื่อเลยป่ะเนี่ย
ค่ะ
บ่คันปักอุบลก็300กว่าอยู่
ส่งเพิ่นแล้วก็ตีรถกลับ
<laughs>
บอกคือคนอุบลเนาะ
เอาคนอุบลเนาะ
พ่อไปอยู่เคยไปอยู่หันเนี่ย
<laughs>
อยู่วารินน่ะนามสกุลแสนทวีสุขว่ามันเบิดบ้าน
แม่นบ่
วาริน
บ้านเบิดอำเภอวาริน
โอ้ยขนาดเรียนอยู่ในโรงเรียนยังจักไผแหน่แสนทวีสุข
วาริน
แม่นบ่เฮาแสนทวีสุขบ่
หนูก็บ่รู้จัก ใช่ค่ะ
แสนทวีสุข
แม่เฮาเองงานอันบางคนบ่จักเนาะว่า
เพราะว่า
เลยงานอบตเลยเนาะแม่เนี่ย
คร
ครูประถมวัยบ่
ู ค่ะ
คุณครูโรงเรียนประถมค่ะ
เป็นครูมาจากปีแล้ว
10 กว่าปีละ
โอ้ พี่น้องครับ เอาผู้ใดมาอีกบัดนี้
ผู้ใดอีกเนาะ
น่าจะเป็นไอ้นั่นนะ ไอ้เน่เน่ ถ้าเดาบ่ผิดนะ น่าจะว่าพ่อความจำบ่ต้องห่วงเลย
รถคันที่เสียน่ะบ่นี้
ยังโสด
ซ่อมแล้วแล้ว
โอ้ย ลูกสาวข่อย โอ้ย เดี๋ยวๆ ป้า ลูกสาวข่อย เอา มื้อนี้คือมากับ เอา หน้าไปไสบัดเนี่ย เอ้ย ลูกสาวข่อยแม่
สวัสดีค่ะ
อีหล่ารถคันนี้บ่ รถที่ว่ารถเสียนะลูก ซ่อมแล้วไป
บ่จ้ะ
มานี่ มานี่ดู มื้อวานนี่มาบ่
มาจ้ะ
ปาด คนอย่ามาโพดโพมบ่เบิ่งเด้อ ปาด เอ้า เอาหน้าตาคือใสแท้บัดเนี่ย
ผู้ใด
มึงอย่าหันไปออนทัวร์สิ มึงหน้าแหล่มันเต่าแต่ละคนลูก
เอากลับบ้านเนาะค่ะ มีเวลา
อันนี้ก็รักษา แก้มก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
มีเวลารักษาหน้า
อันยังนี่สิไปบ้านเอฟหรือสิไปเมืองนอก มาโพดโพดแต่ละคน
คือน้อยเดียวของหนูคือหลาย
ยังบ่ทันเบิดจ้า
ยังบ่เบิด
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ได้เลยอ่ะ
เอา
พ่อคือผู้ให้เนี่ย โพดโพด อันผู้นี้ก็บ่ได้ต่างกับพ่อน้องขิมนะพี่น้อง ทำทุกอย่าง
เต้นกะกะให้ลูกเลยนะ หนูยังบ่ได้
เหลืออย่างเดียว เหลือแต่ซักผ้าซักแพรให้ลูก อย่าว่าได้เคยซักอ่ะ เจ้าเคยซักบ่
เคยอยู่ครับ
ป๊าด บาปใส่เวรใส่กรรมพ่อ ยืนนี่เด้อ อ่ะ แม่ฝนมายืนด้วย ป๊าด มึงเนี่ย บ่ได้บังคับด้วย หนึ่ง สู้ หนึ่ง สอง โพดโพดมึง อันนี้ รอบนี้ไปนำลูกบ่เนี่ย
ไปอยู่ครับ
ห่างกันบ่ได้บ่
อันนี้มันไปนำตลอด
ห่างกันบ่ได้บ่
บ่ อัน คิดอยากห่างอยู่ตัวนั้น บ่กล้าห่าง
เป็นหยัง
เป็นห่วงครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ใหญ่ไปหนา
ไปสบายไปนำ
แม่นอยู่ดอก อีแขวเอ้ย
มีผู้ซอย
แม่น
แม่ล่ะบ่คะบัดนี้
ไคแน่บ่ รู้สึกว่าไคแน่ล่ะบ่บัดนี้
บ่ค่ะ
บ่ <laughs> อ่อนพอเด้อเนี่ย
เป็นจังได๋
มันเป็นจังได๋ บอกอาการหมอฟังด้วย
เมื่อบ้านใสขึ้น
ใสแล้วบ่ได้อาบน้ำน้ำมันอยู่นี่ พ่อมาลองอาบน้ำน้ำมันอยู่นี่ โอ้ย มันนั่นแหละ
ก็นั่นแหละว่า
เออ สร้างมัน
น้ำมันนั่นแหละ
แหละว่ามันยังดอก
มื้อนี้สิมาซ้อมหยังเนี่ย
เขานัด หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูเพิ่งมา ซ้อมเต้นบ่
อ้าว มีเปลี่ยนอีกแล้วบ่
เปลี่ยนอีกแล้ว
โน่นไงแล้ว อ้าว
ต้องรอชมค่ะ
เออ อันแม่ฝนกัน อันนี้อยู่โดนมาได้ เดี๋ยวก็ไห้นำลูกได้นี่ เซาแล้วไป เซาไห้กับลูกไปบัดนี้
เซาแล้ว
เซาขึ้นแล้วแม่นบ่
ค่ะ
มันใหญ่แล้ว
เก่งแล้วกัน
เจ้าต้องขึ้นนำข่อย รู้ต้นซาดข่อยนี่ รู้ต้นพ่อตุ้ยนี่
ผ่านหลักสูตรแล้ว
รู้ตัวเฮ็ดหยัง พ่อเฒ่าแล้ว
ป๊าด
อันยามพายุนั่น
อยากเล่น
ยามพายุคิดนำลาวอยู่เด้
ข่อยเวลาเฮ็ดงานข่อยลืมตายเลยข่อยนะ
เออ เสียงมาแล้ว
เพราะว่าห่วง ย่านสู้ๆตายไปเนาะ นี่ออกจากเรื่องนั่นน่ะ คือพ่อ
ตอนแรกเสียงหอนบ่มีเลยแล้วแบบ
เอาก็พ่อสิเป็นนี่นะ พ่อห่วง เพราะว่าประสบการณ์เราผ่านมาเยอะ เรารู้ไง
พอดีเนาะ พักมีเวลารักษาเสียง
แม่นนี่หายแล้ว เดี๋ยวก็เป็นอีก
ออกงานอีก
นี่นะ ทั่วกรุงเทพฯนี่นะ
ใส่โรตี
บ่ได้เฮ็ดจ้ะ
เออโอ้ยแขวเอ้ยเพิ่นลูกสาวคนน้อยข่อยพี่น้อง ฮักแพง
อันนี้พ่อเอามาให้หนูแม่นบ่คะ
เออ ก็ครับ ที่มาหาบ่ได้มาหาหยัง มาหาของฝาก เออ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อแม่ฝนเด้อ ข้อหน้าบ่ต้องเอาฝนมานำดอก รู้สึกว่าตั้งแต่ถ่าย รู้สึกว่าออกประมาณสองสามคลิป FC เสย FC แม่ฝน แม่ฝนมาซะ ลาวบ่ได้ชื่อฝนนะพี่น้องเด้อ ชื่อจริงลาวนะ ชื่อเล่นลาวนะ แม่อะไร
เข็ม
แม่เข็ม
ใช่ค่ะ
อันนี้แม่ขิม
เข็ม ขิม
มิว
มิว มิวสิก ที่แปลว่าดนตรี
อันนี้ได้คนติดตามเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
2,000
บอกให้มันเป็นนะลูก
2,000 ค่ะ
อันนี้ก็ 2,500 แสดงว่ามีไอ้ผึ้งคนเดียวที่พุ่งปี๊ดเลยใช่ไหม มันเว้าเป็น
แม่นค่ะ
เพิ่นขยันลงนะ
หนูยังติดๆ ค่ะ ยังได้มาตัดออกอยู่หม่องได้บ่ได้ว่า
มัน ลูกต้องเบิ่งตัวอย่างผู้หนึ่งเด้อ จำไว้เด้อ ไปเบิ่งผู้หนึ่ง แล้วจะชื่อบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยนี่แหละ ลาวเว้าบ่ค่อยเก่งดอก ไปเบิ่งช่องนั้นโลด
คุณเก่ง ลาวเว้าแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะ
ไปเบิ่งตัวอย่างแล้วเด้อ
ลาวเว้าหลายๆ เด้อ ลาวเว้าหลายก็อัน
จักหน่อยสิเว้าแบบคือแบบ เว้าคือแบบระบายนี่ เอา เดี๋ยวก็ไป
พี่ผึ้งยังไม่รู้ว่าจะมาถึงกี่โมง
ไอ้ผึ้งน่ะมันเก่ง โคตรเก่งเลย ขับรถบ้าบอ
เขาก็ออกว่างบ่ายบ่ว่า
เข้าใจเลย
ท่านไหนมา
เดี๋ยวก็ฮอดดอก ถ้าฝนตกนี่ขับเร็วบ่ได้ดอก
แม่น
จำไว้เด้อลูกเด้อ ไปเบิ่งช่องบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยนั่นแหละ ลาวเว้าบ่ค่อยเก่งช่องเนี่ย
เบิ่งดูอยู่ค่ะช่องนี้
ลาวเว้าบ่ค่อยเก่งดอกช่องเนี่ย
เบิ่งดูจน
แล้วหน้าเพิ่นใสดีมั้งไง
อุ้ย มีแต่สิวเต็มอยู่
หนูมีสิวเหมือนกัน
มึงแน่หน้าลูกสาวข่อยแต่ละคน โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวมื้อ หวังว่าฝนคือสิเบิดตะละ
หน้าบ่แต่งเลยได้อยู่บ้าน ทาครีมโบกอย่างเดียว
บ่ อันนี้ก็บ่แต่งกันบ่ลูก
ใช่ เพราะว่ามันพักแบบพักอีหลี
บ่ ลือหวยซอยเพิ่น
อันนี้ครับ
หวยขาดแท้
พวน เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ สู้ๆ เด้อ สิไปฝึกไปซ้อมแม่นบ่ มีหยังเปลี่ยนแปลงถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง แต่หากวันที่ 14 24 เนาะ เพิ่นเปิดวงหนึ่งเนาะ วงใหญ่เฮา พบกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็โตเกียวมิวสิก ฝนคือสิเบิดแต่ละมื้อนี้ มื้อสุดท้ายแล้วล่ะ คิดว่า
อีหยังก็ห้ามมัน เฮาก็เว้ามัน
บ่ ของมันดี ของมันขายออกมันดี แต่วันที่ 26 นี่เจอกับเราที่ไหน ทำการบ้านมายังเด็กๆ แล้วเลย เราจะเดินทาง
กทมค่ะเล่นกทม
อันนี้ อันนี้ไปกับรถบัสเป็นบ่
ใช่ค่ะ
อันนี้พ่อสิไปนะมันบ่ เราจะเดินทางวันที่ 25 น่าจะ นี่น่าจะตอนเย็น ตอนเย็นรถบัสน่ะ ไปเล่นนวนคร 26 27 27 บางแค 28 เหมือนเดิม รวยทรัพย์ที่พ่อเราไปนั่งรออยู่เซเว่นน่ะ
ชมเชยนะคะ
ชดเชย มันชมเชย แล้วก็ 29 29 อยู่ระยอง อันพายุนั่นแหละ
ชดเชยอีกแล้ว
แม่น เอา จังใดก็ให้กำลังใจอีแขวเฮานี่ มันต้องสู้ไป มันต้องผ่านไปให้ได้เด้อ เว้าให้เก่ง เอา บ๊ายบาย พยายามลงคลิปนะ ฝากช่องเนเน่ลำเพลิน show Official ขิมทักษอร
ทักนพร
เอิ้นยาก ชื่อ
ไปเปลี่ยนชื่อช่องเยอะนี่
ทักนพรเนาะ
ทักนพรค่ะ
เอา สู้ๆ ลูก บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ